Smart Chill ค่ะ วันนี้พูดถึงเรื่องการปลูกมะนาวนะคะ ก็ปลูกมาแล้ว 9 ปีแล้วค่ะ ปลูกในกระถางรอบบ้าน ก็เผื่อไว้จะได้ทานหน่วยทานผลสักวันหนึ่งแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่ปลูกมา 9 ปีแล้วนี่ก็งามแต่ใบค่ะ งามมากๆ ก็ทำหมดค่ะ เคยใส่มูลขี้วัว ใส่จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ก็เป็นการทดลองอย่างหนึ่งค่ะ ปรากฏว่าออกดอกมากนะคะ แต่ก็ร่วงหมด เหลือแต่ใบค่ะ ก็ได้ศึกษาความรู้จาก YouTube เพิ่มเติม แล้วก็เอามาทำค่ะ ก็เริ่มโดยการทดลองใหม่ ตัดแต่งกิ่ง ตอนแรกก็คิดว่าถ้าตัดแต่งกิ่งหมดนี่จะตายไหมเนาะ ปรากฏว่าพอตัดแต่งกิ่งไปแล้วก็ไม่ตายค่ะ มียอดแตกออกมา พอแน่ใจว่ามียอดแตกออกมา ก็ริดใบออกหมดเลยค่ะ เพื่อวางแผนที่จะทำมะนาวนอกฤดู เป้าหมายเป็นอย่างนั้น ซึ่งตอนนี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 7-8 เดือนแล้วค่ะ ผลก็คืองามแต่ใบค่ะ งามแต่ใบ ตอนนี้ก็ออกดอกมา 3 ดอก มีความสุขมากเลยค่ะ ชื่นใจมาก ตั้งแต่ทดลองมา ก็ภาวนาว่า 3 ดอกนี้จะออกหน่วยออกผลให้ได้รับประทานไหมเนาะนะ ให้ได้เอามาใช้ประกอบอาหารไหมเนาะ แล้วก็ได้ปรึกษาผู้รู้ทางการเกษตรนะ ผู้รู้ทางยูทูบเบอร์นะ มะนาว ก็ปรากฏว่าได้แนะนำว่าควรจะใส่ปุ๋ยน้ำเพิ่มเติม ก็ทำค่ะ ท่านแนะนำบอกว่าให้ทำมูลขี้วัวหมัก ก็ทำค่ะ ทำสำเร็จได้ไปรอบหนึ่งค่ะ ใช้เวลาประมาณ1 เดือน สำหรับปุ๋ยขี้วัวหมัก แล้วก็เอามาใช้โรย ตอนนี้ก็มีทั้งขี้วัวหมักโรย แล้วก็มีปุ๋ยน้ำเพิ่มเติมนะคะ ก็ทดลองดู ก็ปรากฏผลออกมาก็คือตอนนี้ก็ออก 3 ดอกอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ก็ยังไม่ท้อค่ะ ก็ยังทดลองทำต่อไปเรื่อยๆ หวังว่าสักวันหนึ่งก็น่าจะออกดอกออกผลได้สมบูรณ์เต็มที่ แล้วก็มีดอกมีผลได้เต็มที่กว่านี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้รู้ทางการเกษตร สมาชิก YouTube แล้วก็ท่านยูทูบเบอร์มะนาวทุกท่านนะคะ ที่กรุณาให้คำแนะนำก็ทำนะคะ สูตรของท่านดีมากค่ะ แต่ว่าทางผู้ปฏิบัตินี้อาจจะยังทำไม่ถูกต้องหรืออาจจะยังไม่สมบูรณ์ แต่ก็ไม่ท้อนะคะ ไม่ท้อ ก็ยังจะทำต่อไปอีกเรื่อยๆ เสมือนเป็นการทดลองแล้วก็เป็นสิ่งที่เรารักทางการเกษตรส่วนหนึ่งด้านหนึ่งด้วย ก็ยังทำต่อถ้ามีผล พัฒนาขึ้นมีดอกมีผลขึ้นมากเมื่อไหร่ ก็จะมาอัปเดตให้ทราบ อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สมาร์ทชิวๆค่ะ